คุณผู้ชมครับหลายคนนะครับชอบกินชานะครับชั้นนำของประเทศเรานะครับก็จะมีชากินทีเนาะของโออิชิหรือว่าอิชิตันก็แล้วแต่ที่คุณผู้ชมจะกินนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่หลายคนนิยมชอบนะครับก็คือต้นเก๊กฮวยนะครับแต่ผมจะบอกว่าต้นเก๊กฮวยนะครับสามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆนะครับทีนี้มาดูดอกนะครับของดอกเก๊กฮวยนะครับที่เรากินกันนะครับที่มันมีความหอมนะครับต่อไปนี้ทุกคนสามารถปรุงน้ำดื่มแบบนี้เองอันนี้คือดอกแห้งนะครับ หลังจากแห้งแล้วนะครับตากให้แห้งแล้วก็เก็บไว้นะครับแล้วก็มาชงกับน้ำร้อนนะครับ ใส่น้ำตาลหรือใครมีหญ้าหวานนะครับก็ใส่นะครับอันนี้จะเป็นแบบออร์แกนิกเพราะเราปลูกแบบออร์แกนิกคุณก็จะได้ดื่ม มีความหอมนะครับมีความหอมแต่ถ้าอยากให้สีเข้มมากกว่านี้นะครับต้องใส่เยอะกว่านี้และอีกอย่างหนึ่งนะครับบางทีนะครับเขาจะใส่อ่าเขาเรียกว่าพุทราจีนนะครับให้ออกสีเหลืองนั่นเองแต่ผมมองว่าแค่นะครับความเหลืองจากดอกของเก๊กฮวยก็เพียงพอแล้ว วันนี้ผมจะมาพาทุกคนนะครับขยายพันธุ์นะครับต่อไปใครจะเก็บไว้กินเองเนี่ย รสชาติดีนะครับหอมสดชื่นนะครับแล้วยังมีสรรพคุณอีก ทั้งหมดนี้ผมขยายพันธุ์ด้วยมือผมเอง ก่อนแรกนะครับผมจะใช้น้ำหมักปลาทะเลนะครับผสมกับน้ำทิ้งไว้นะครับแช่ไว้แบบนี้เลยครับ เพื่อกระตุ้นนะครับให้เขาแตกรากได้ดีขึ้นนะครับและยังสามารถใช้กับพืชอื่นๆได้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากหมักเนาะผมมีคลิปนะครับลองไล่ดูได้เลยนะครับหรือผมจะแฝงไว้ใต้คลิปนะคุณผู้ชมก็ลองหาวิธีการหมักได้นะครับมันสามารถใช้เป็นปุ๋ยได้นะครับเป็นฮอร์โมนก็ได้ทีนี้นะครับให้เราเตรียมดินนะครับนั่นก็คือดินหนึ่งส่วนปุ๋ยหมักหนึ่งส่วนผสมกันนะครับ แล้วก็ใส่พวกมีถ้ามีวัสดุปรับปรุงดินอย่างเช่นขุยมะพร้าวก็ใส่ลงไปได้นะครับ นี่นะครับ เน้นระบายน้ำดีนะครับ พอกินแล้วไปก็เลยนะครับแล้วกินน้ำอุ่นช่วงนี้ดีนะกินน้ำอุ่นน้ำร้อนนะครับมันก็จะช่วยนะครับ เหมือนว่าป้องกันไข้หวัดนะครับทำให้ชุ่มคอนะครับช่วงนี้เป็นโควิดด้วยนะครับระวังด้วยครับ พอชำเสร็จแล้วนะครับก็เอามาชำนะครับ เอาไม้นะครับ เจาะเข้าไปนะครับอันนี้ผมก็ทำเป็นแม่พันธุ์ก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อยังไม่มีนะครับ ผมจะจิ้มไปหนึ่งกระถางเนี่ยอาจจะหลายต้นนะครับเพราะว่าให้มันแตกยอดขึ้นมาผมก็จะ เอายอดไปชำต่อนะครับ ก็เจาะไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับพอเสร็จแล้วประมาณสักสิบสี่วันนะครับ ก็จะมีรากขึ้นมาเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูหนึ่งต้นนะครับ อันนี้คือชำไปนะครับ อันนี้ยังไม่แตกรากนะครับ เดี๋ยวเอาต้นที่ประมาณหนึ่งเดือนดีกว่านะครับ หนึ่งเดือน คุณผู้ชมเห็นไหมครับ นี่นะครับเห็นไหมรากเต็มก้นเลยนะครับเห็นไหมครับ รากเต็มเลยต้องหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับถึงจะมีรากเยอะขนาดนี้ แต่อันนี้ประมาณสัก สิบสี่วันหรือสิบ สิบถึงสิบสี่วันนะครับยังไม่มี เดี๋ยวผมจะขอปลูกไว้ก่อนนะ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ เคล็ดลับก็คือหนึ่งดินต้องระบายน้ำดีสองนะครับตัวช่วยที่ช่วยกระตุ้นนะครับก็คือน้ำหมักปลาทะเลนะครับหรือใครมีน้ำหมักผลไม้น้ำหมักอะไรก็เป็นฮอร์โมนได้หรือจะเป็นเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อย นะครับก็ได้ นี่ครับแล้วก็พักทิ้งไว้นะครับโดนแสงแดดตอนเช้าได้นะครับห้ามโดนแดดโดยตรงไม่งั้น จะไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมหาอันที่ติดก่อนอ๋อนี่ติดแล้วครับเห็นไหมครับมันจะมีรากเล็กๆขึ้นมานะครับสิบสี่วันเนี่ยมันก็จะมีบางต้นนะครับที่ยังไม่ออกรากนะครับและบางต้นที่ออกรากออกมานิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนะครับถ้าครบหนึ่งเดือนก็จะเต็มกระถางนะครับเต็มถุงนะครับส่วนนี้ผมก็ชำเป็นต้นอื่นเลยก็ได้ เคล็ดลับนะครับหลังจากนั้นนะครับรดน้ำให้ชุ่มนะครับคุณผู้ชมก็จะได้ต้นนะครับ เก๊กฮวยแบบนี้นะครับต่อไปก็จะมีขยายพันธุ์ไว้เองง่ายๆนะครับและสังเกตนะครับ เขาจะออกดอกทั้งปีแต่ฤดูที่ออกเยอะที่สุดนั่นก็คือหน้าหนาวนะครับช่วงนั้นจะออกเยอะมากแล้วผมก็เก็บสะสมนะครับไว้ชงชาชงเป็นเก๊กฮวยไว้ดื่มนะครับ หรือแม่ผมนะครับชงเพื่อไปขายนะครับเป็นน้ำดื่มสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นเก๊กฮวยกระเจี๊ยบนะครับหรือว่าโอเลี้ยงอะไรเงี้ยหรือลำไยนะครับมันก็จะเป็นสไตล์นี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับฝนตกไล่มาแล้วครับเดี๋ยวยังไงก็เอาวิธีนี้นะครับไปทำได้เลยทำไม่ยากนะครับง่ายมากถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับส่วนต้นพันธุ์เดี๋ยวผมขยายเยอะนะครับเดี๋ยวจะมีโอกาสจำหน่ายเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับไปแล้วครับฝนตกครับสวัสดีครับ